พี่หมีไปเลย
ครับสวัสดีครับ
พี่หมีไปเลย ไม่ต้องรอจักรยาน
ตอนนี้ก็หลวงพ่อถึง ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชยันตีแล้วนะฮะ ผมก็ได้รับมอบหมายให้มาเป็น ช่างภาพนะครับ เก็บภาพ ให้กับทางวัดนะครับ
น้อง ขอก่อน
ครับอย่าเพิ่งนะครับ รั่วเราไม่ต้องไปรั่ว
ติดรถแต่ไม่รู้จะรอทำไม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาให้เราเดินตามหลัง หลวงพ่อนะฮะ
พี่หนึ่งยิงหลังซ้ายได้เปล่าพี่
ก็ มีเจ้าหน้าที่ในหลายส่วนนะฮะ ทั้งเรื่องของเจ้าหน้าที่อปพลนะครับ เจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยนะครับ ก็มาให้อำนวยความสะดวกนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจะอยู่ ในเขานะครับ อยู่ในเขาสแกกองนะฮะ อยู่ที่อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะฮะ
มาเลย แค่นี้แหละครับ
ครับอันนี้หลวงพ่อก็เริ่มเดินตั้งแต่ บ้านสุขสำราญนะฮะอำเภอโคกสูงนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นระยะทางประมาณ 20 กว่ากิโลนะฮะ
ประมาณ300เมตร
ประมาณนี้นะครับ
อีกประมาณ300 เมตรหลวงตาบุญชื่นจากว.10ที่วัดป่าพุทธยันตี เหมือนเดิมปิดกั้นประชาชนเหมือนเดิมให้หลวงตา
เข้าหาเจ้าวัดก่อน
เข้าหาเจ้าวาด ปฏิบัติ
ป้าไตป้าไต
ป้าไตอยู่ไหนอยู่กับบีป่ะ
ป้าไต วอในรถเลย
ลูกข่ายที่เก็บผ้าไต
ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ให้ประชาชนเข้ามานะครับ
ไม่ทราบว่าผ้าไตอยู่รถคันไหนเปลี่ยน
เพราะว่าหลวงตาต้องกราบนมัสการ นะฮะท่าน เจ้าอาวาสพระสมุชัยยัน
เดี๋ยว
ชินวังโสนะครับ
เอามาให้หลวงตาที่ศาลาด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นเลขาธิการ
เดี๋ยวหลวงตาจะถวายให้เจ้าอาวาสเดี๋ยว
ท่านเจ้าคณะอำเภ อ ตาพระยานะครับ
จะมีพกมาพร้อม
ดูคณะ เจ้าหน้าที่นะครับ ก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ ที่สายอำเภอโนนดินแดง นะครับทางที่จะไปอำเภอวัฒนานครนะฮะ อยู่ระหว่างบ้านใหม่ไทยถาวรนะครับ จะมาถึงบ้าน โคกวดนะครับก่อนถึงบ้านโคกวดสัก 2-3 กิโลนะครับก็จะ อยู่ที่ซ้ายมือนะครับ จะเป็นวัดที่อยู่ ที่ภูเขานะครับเขาสแกกองนะครับ
เมื่อวานนี่ที่พวกโดน ชาวบ้านด่า เขาไม่รู้ไง ว่าเกิดอะไร
ใช่ความจริงนะครับ
มันมีออโต้นะ ออโต้ครับ ท่านเดินนะจังหวะก้าว สม่ำเสมอครับ ใช่ครับ
พุทธยันตี
บอกกูตั้งแต่ขอบ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อนุญาตให้ พุทธศาสนิกชนสาธุชนเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอ หลวงพ่อพักผ่อนอิริยาบถนะครับ ก็จะได้ อนุญาตให้เข้ามาในภายหลังนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ เจ้าหน้าที่วันนี้ก็มาจากหลายส่วนนะครับ ก็มี หน่วยกู้ภัยสว่างนะครับ
น้ำสุดครับถึงนครพนมครับ
ครับผม พี่เขาบอกว่าจะนำถึง จะตามถึง ตามส่งหลวงพ่อนะครับถึงที่หมายเลยนะครับก็คือจังหวัดนครพนมนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจ นะครับเคลียร์เส้นทางนะครับเนื่องจากญาติโยม รอรับท่าน จำนวนเยอะมากนะฮะ
ไม่ต้องก้มกราบนะครับไม่ต้องก้มกราบครับ กระเป๋าครับถ้าไม่เหยียบนะครับกระเป๋า
ผ้าใบอยู่ใครครับ เจ้าหน้าที่อาสาครับ
แจ้ง
ผ้าใบอยู่ใครครับ
นะครับ24นี้หลวงตาบุญชื่นว10ว0ที่วัดป่าพุทธยันตีเวลานี้เปลี่ยน
เอาแล้วของใครที่บอกเมื่อกี้ใครพูดอ่ะ
ก็ หลวงตาก็กำลัง ด้านนี้ครับกุฏิอยู่ด้านนี้ฮะครับ ก็กำลังเข้ากราบนมัสการ ท่าน เจ้าอาวาสนะครับ ของวัดสวนป่า ครับท่านก็ได้ รอรับนะครับ หลวงพ่อนะครับ
เราเป็นรองเจ้าเป็นรองเจ้าคณะตำบล22 พรรษาครับ และก็เป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอพ่อ
บริจาคโรงเรียน ส่งหมดแล้วครับ เต็มส่งออกเลยครับ
ครับขณะนี้ หลวงพ่อก็ จะเข้ากราบนมัสการ พระสมุชัยยัน พุทธ สมุชัยยันชินวังโสนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ของสวนป่า หรือศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชยันตีนั่นเองนะฮะ ซึ่งท่านเป็นพระสมุทรแล้วก็ เป็น เลขาของท่าน เจ้าคณะอำเภอ ตาพระยานะครับ
เปลี่ยนเครื่องใหม่เบอร์นายกหาย ขอเบอร์นายกใหม่
08
ให้นายกเขียน
แล้วก็มี พี่ๆนะครับนักข่าวจาก หลายๆสำนักหลายๆช่องครับ เท่าที่สังเกตเห็นก็จะมี Workpoint นะครับกับ ไทยรัฐทีวีนะครับที่ติดตาม หลวงพ่อมาตั้งแต่เช้านะครับ
ที่ว่าจะมาขอฉันสักคืนหนึ่ง ตื่นเช้ามา ถ้าญาติโยมมาทำบุญอยู่ที่วัดมาใส่บาตรอยู่ที่วัดหลวงตาจะมาที่วัดเอา ถ้าพระฉันเสร็จแล้วผมก็จาริกออกไปข้างนอก ถ้าไม่มีโยมจะ มาใส่บาตรที่วัดหลวงตา6 โมงเช้าก็จะจาริกธุดงค์ไปบิณฑบาตฉันข้างนอก อานิสงส์มีโอกาสผ่านเวลามาพูดนะ
ครับ
นี่ ได้พระไตรมาองค์หนึ่ง ที่ว่าวัดแถวผมเอาไปก็ถึงวัด สารพัด ก็เลยไม่เอาไป เลยถวายพระองค์เลยก็จะ วันนี้ก็มาถวาย
กลางน้ำ
พี่แสง
ก็มีการ
มีห้องน้ำมีอะไรใช่ไหม
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำ
รูป
ประสานผู้ใหญ่โคกาดผู้ใหญ่
หกลูกครับ หกลูกครับ
โคกไผ่ผู้ใหญ่ไผ่งาม
ครับ
บิณฑบาตที่เศร้าหรือเปล่าครับ
จะอยู่ แล้วก็บ้านเหนือไม่
ไม่เป็น
ก็เช้าเนี่ย
ผมบินประมาณ
มา นิมนต์ มาใส่บาตรพระคุณเจ้าเป็น
6 โมงครับ ครับ
ภาษาหาเองบอก
เดี๋ยว สะดวกหลวงปู่แล้วให้โยมมาใส่บาตรที่
เป็นไม่ ไม่
หลวงปู่จะได้
ลองถามดูเดี๋ยวพี่แสง
ทานแล้วก็
ให้ผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์ช่วงเช้าตี
ได้
5:30
ได้นี่แม่นบ่ ได้ทานแล้วก็ได้ย่างก็ ว่าจะข้ามไปทางพุ่นมัน น่าจะประมาณ20 โล จากโรงเรียน
อ๋อไม่มีคน
ครับฮอดขึ้นเขานะครับเพราะว่า ทางขึ้นเขามัน3 โลหลวงปู่ ทางขึ้นเขานะต้องเอาแรงจังหน่อย
คือตัวอย่างแบบ
3 โลนะ3 โลนึงเนาะ บ่ไกลดอก
เรื่องเศร้าแล้วก็ว่าจะเป็นเรื่องเดิม
ครับ
ตี 5:30ทำวัด เริ่มออก
ตื่นเช้าที่โลกเป็นยังไง
ครับ
แต่ตี 5:30 ต้องมา
บ่นี่หรอก ขึ้นไปก็
เสร็จแล้วก็ประมาณ7 โมง
น่าจะอีกก็น่าจะประมาณ วัดลำนางรองหลวงปู่ อยู่หัวมือนี่ลำนางรอง น่าอยู่ที่ทางนะ แต่ว่านั้นบน แต่ว่า บ่ได้ นั่นก็สะดวก พอเราขึ้นไปนี่ ตีไปแล้วมอง น้องสเม็ดนี่ประมาณ
ไปได้หมดแล้ว
ตีไป
ถ้ากู้ภัยพวกนี้ลงมา
ประมาณ 17-18 โลนี่ ไปหอดวัดนั้น
เขารออยู่สะพานเลย
น่าจะประมาณจำนี่นะ
หลังด่าน
เขารอนะเพราะมันหมด
ห้องรับ สาม
ครับผม
ผมส่งต่อ
เมื่อคืนพักอยู่ไสล่ะ
ไม่ต้องใครไปส่งเดี๋ยวผมไปส่งเองไม่ต้องให้ใครไปส่ง
ครับ
สุขสำราญครับ
วัดสุขสำราญ
คืออย่างนี้พี่ ถ้า
วัดติดถนนคือกันนั่นล่ะ
มาด้วยคนสองคนนี้มาดูว่า
วัดติดถนนคือกันครับ
เวลากระเป๋าเวลา
มีป่า อยู่ข้างหลังอยู่
ของกระเป๋ายังไงเรารู้แล้วเวลาเราส่งต่อเราก็ไม่ต้องถ่ายทอดให้เขาได้รู้ไปเลยว่า
ครับ ครับ
มาหามากนะเขาก็
เนี่ยแนวทางปฏิบัติ
ครับ
เป็นแบบนี้แบบนี้มันจะง่ายกว่าดีกว่าขึ้นไปบอกกัน
อนุโมทนานำครับ ก่อนผมก็ย่าง
เรียนรู้ก่อนมันจะเยอะ
เยอะ
สมัย
เราข้างบนลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
พรรษา
ไม่งั้นก็ต้อง
2 พรรษา 3ผมมักย่างครับ
เนี่ยมาสักคนสองคนเลยเขามารู้ว่าเราทำยังไง
ไปทางภาคเหนือ
อะไร
ไปแม่ฮ่องสอนแล้วก็ย่างกลับ
ไปข้างบนสว่าง
มาโคราช
เขาลงมาสักคนสองคน
ก็มาย่างตามที่พรรษา เพิ่งมาอยู่กับมองมาจักปีแล้ว
แผนอะไรมาก
ครับ
ออกหน้า
ก่อนมักย่างคือกันนี่แหละ
จะเดินยังไง
เพิ่งมาอยู่กับมอง
เขาจะได้ต่อเลย
ครับ
ยาว มา10 ปี 11
โอ้ปี 11
ตัวภาษาไทยขยับปีแล้ว
ย่างทุกปี อันนี้ย่างได้ใส่แต่ออกพรรษาเลยบ่
ออกพรรษาขยาว่า อันนี้มาจากสกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิ ภาคอำเภอ ชัยบาดาลลพบุรีพะเยามาแก้งคอย เอาผ่านถนนใหญ่มาเนาะ
วันนี้วนเลย
หน้านครนายกอำเภอคอนสาร สารคามสนามเสกีกัน
ไปจันทร์
ขอ ค่อย กันนะ ท้องน้องไง น้องจันทร์แก้วก้อย อายการจันทบุรี ขอคง
มากองหาดมาลั่นมานี่
ไป
ครับ รักษาสุขภาพน้ำ ครับรักษาธาตุขันธ์ จะได้ อีกโดนอยู่ยังแข็งแรงอยู่ ยังสดชื่นครับ
สันเขาเนี่ยยังเก่า
ครับ คือ ครับคือผู้เฒ่าอยู่น้ำผมนี่72คือกันแข็งแรงคือกันครับกับลุงน้อยๆคือกันนี่แหละ แข็งแรง อันนี้
เดี๋ยว
มันจะใจผมที่ใส่
อารักขาปัจจัย
ตอน เวลา ใส่ของน้ำเสร็จพ่อ
ตอนแรกผมที่ให้พระกุฏิรับรองผม
มัน
ไอ้หลวงปู่สะดวกบ่
ไอ้เป็นศาลา
ไม่
ไอ้เรื่องน้ำ
แล้ว
แวะ
เขาป่า
ครับ
น้ำของเงิน
เลยผมให้โบสถ์กลางน้ำครับ
ที่
โบสถ์อยู่นี่นะ
อุทยาน
ให้เขาจัดไว้ให้
ถ้าทางบ้านเข้าใจ
เยอะ
ถ้าทางบ้านเข้าใจงานได้เลย
ญาติโยมเขาไปหลาย
ครับ ของใหญ่อยู่ครับ
ท่าน
ครับพ่อครับ
จะ
ครับให้เขาจัดหาไว้แล้วครับ
ไปคุยกับ ทางทีมงานแล้วก็ประสานไปที่
ก่อน ในพรรษาเนี่ยผมก็
อุทยาน ว่าพรุ่งนี้หลวงตาจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนจะขึ้นเขาถ้ำ
เฮ็ดวัดในนั้นล่ะ วัด ของผมนี่ก็ตื่นตี 3:30 ฉันขับเดียวคือกันใช้ในวัดคือกัน
ต้องให้ท่านได้เตรียมความพร้อม
ห้องน้ำตรงนี้ครับ ไกลปานใด ครับ เห็นผมมีกุฏิรับรองอยู่สามหลัง ไปรับรอง
ก็
ตอนนี้ก็
ครับ
<coughs> ญาติโยมกำลังเข้าตามมานะครับ
เป็นยังห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่นี่ครับ
เนื่องจากช่วงแรกนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้อนุญาตให้ ประชาชนทั่วไปเข้ามานะครับ
คอยทำ
เกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายนะครับ
เดี๋ยวคุ้มค่า
ก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาได้แล้วนะครับ หลวงพ่อก็กราบนมัสการนะครับ ท่าน อาจารย์ พระสมุชัยยัน ชินวังโสนะครับ ซึ่งท่านเป็น
ของ น้ำไหลก็
เลขาธิการนะครับ ท่านเจ้าคณะอำเภ
ไปทาง
อตาพระยานะครับ
ของผมก็อันนี้ผมก็
มันยังออกหาอยู่คุณ
ให้เล็กน้อยศูนย์
น้ำ
ครับของผมถ้าเหลือนี่ผมก็ ให้เด็กน้อยศูนย์เวลาผมจัดงานนี่ผมก็ เขากับหยังผมก็ให้เด็กน้อยนะ
ไปเถอะ
บอกว่าเขามีน้ำไหลเขาไป
ครับตามวัด
โรงเรียนเป็นยารักษาโรคจังซี่นะ
ครับ
ไว้ให้ผู้กระเจ้าได้
แต่ตอนนี้น่าจะมีเด็กน้อยศูนย์ของอบตมันเขายังบ่ปิดเด็กน้อย จะมีแต่เด็กน้อยประถมไอ้ขยายโอกาสมัน
ท่านเลขาครับ
เขาปิดแล้ว
พอดีว่าทางทีมงานที่ติดตามหลวงตามา เขา บริจาคมาด้วยผ่านยูทูบเขาครับเมื่อกี้ผมได้สอบถามกับทางทีมงาน
โอ้บริจาคเลยไหม โอ้จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มีทางศูนย์เล็กอะไรมารับไป
ยัน โอ้จ้ะ
ครับ
นั่นแหละบ่ต้อง คือจะได้ไม่ต้องเอาลงใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละดีดีดี เห็นเพิ่นเอามาลงอยู่นี่หลายนะก็ต้อง
ยังมีอยู่เหรอ
ถ้า มันมาลงสองรถมั้ง
อ๋อ
สองรถบ่เป็นหยังดอกใช้ช่วงงานไปวัดก็ได้
ครับ
แต่ ถ้าหลายเราก็ พิจารณานะ
ท่านเลขาก็เก็บไว้ใช้วันฉัน
ไปแจกกันเนาะ
นั่นล่ะ
แจกกันแจกโรงเรียนแจก
แจกกัน แจกโรงเรียน
แจก ยารักษาโรคกันหลาย
จ้ะ
เรารู้ว่า เป็นกุศลจะสัตว์
เมื่อยบ่มื้อนี้
เมื่ออยู่เขาอ้ดก็ทนเอา
โอ อดทนเอาเนาะ
ครับ
ครับ
ไปผมมีโอกาสไปทำภารกิจส่วนตัว
ครับ ครับ
ไปซักผ้าซักหยังนะ
ครับหลวงปู่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งมอง
ครับตอนนี้ก็หลวงพ่อก็ จะ เข้าพักผ่อนนะครับ ทางเนี่ย
ไหนบอกตกปีนะ
ก็พระอาจารย์ท่านได้จัดศาลากลางน้ำนะครับไว้รับรองนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว5 โมงเย็น
ผมมาจากโคราชครับผมจะมาถวายแล้วผมก็จะไป
วันนี้วันเกิด
พอดีวันนี้วันเกิดผมครับหลวงพ่อ
ขอถวายหน่อยผ้า
ครับขอ
วนรถ20 กว่ากิโล
ผมรถมา20 โล
ไปโคราช
ก็พี่เขาขับรถมาจากโคราชนะครับเพื่อมากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ
น้ำนะเดี๋ยวยกแต่ถวายเลยครับ ยกขึ้น
ท่านก็ได้เมตตานะครับ
ตั้ง
ท่านพระอาจารย์ท่านก็จะได้นำหลวงพ่อนะครับ มาที่พักนะครับ
พี่พอแล้วนะพี่
ขอเป็นส่วนตัวนิดนึงครับครับผม
พี่ขอเป็นส่วนตัวนิดนึง
ครับ
ก็เข้าในศาลาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อนุญาตให้ญาติโยมเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไปแต่ผู้ติดตามนะครับ ก็ความคืบหน้าเดี๋ยว ก็จะรายงานให้ทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหลวงพ่อท่านพักผ่อนแล้วนะครับ